วันนี้เรามาที่ Cool Sky Cafe จังหวัดเชียงใหม่ อากาศดีมากครับ บรรยากาศการตกแต่งสวนที่ลงตัว วันนี้เดี๋ยวเราจะมาคุยกันเรื่องของแบรนด์ Ameritech ครับ เป็นมาตรฐานที่ท่านเข้าถึงได้ไม่ยาก แล้วเราจะมาเล่าที่มาที่ไปของแบรนด์นี้กันครับว่าทำไมถึงต้องเกิดแบรนด์นี้ขึ้นมาอีกแบรนด์หนึ่ง ผมเองทำแบรนด์ที่เป็นแบรนด์ของ World Class มาแล้วนะครับ คือแบรนด์ เอส เทค อันนี้เล่าตรงๆเลยนะครับ ก็เป็นแบรนด์ที่มีคุณภาพดีนะฮะระดับโลก แล้วก็มีสินค้าหลากหลายและทำให้ผู้บริโภคหรือลูกค้าทั้งหลายมีความชื่นชม ชื่นชอบ ร้านค้าก็เปิดให้บริการในแบรนด์ของ เอส เทค นั้นเยอะขึ้น แต่วันนี้เราคุยกันแบบตรงไปตรงมานะครับ จะเล่าให้ท่านผู้ฟังนั้นทราบถึงที่มาที่ไป ข้อดีแม้กระทั่งโรงงานผลิตนะที่จะเป็นมาตรฐานจริงๆนะดูอย่างไร ความคุ้มค่าของแบรนด์สินค้าตัวนี้ ที่ท่านสามารถที่จะเข้าถึงได้ในราคาที่ประหยัด และได้คุณภาพสินค้าที่ดีไม่ได้แพ้แบรนด์ต่างประเทศแล้วครับวันนี้เดี๋ยวเราจะมาคุยกันเรื่องของที่มาที่ไปของ Ameritech กันต่อครับ มีคนเรียกร้องมาเยอะครับท่านผู้ชมครับว่ามีแบรนด์อะไรไหมมีสินค้าอะไรไหมที่มันจะตอบโจทย์ ผู้ที่มีกำลังซื้อระดับกลางๆลงล่าง ซึ่งมีตลาดที่ใหญ่มาก ผมวิเคราะห์ง่ายๆนะครับว่าแบรนด์ที่ ที่เป็นระดับบนเนี่ย นะครับคนที่จะซื้อได้เนี่ยในประเทศไทยนะครับมีไม่เกิน สามหมื่น คันครับแต่จะมีแบรนด์ไหนไหมครับที่จะลงมาถึงระดับหลักแสนคันที่มีคนรักรถอยากจะครอบครองฟิล์มที่ปกป้องรถยนต์ สินค้า paint protection ก็ดี window film ก็ดีสติ๊กเกอร์ wrap ที่ดีๆก็ดี รวมถึงฟิล์มตกแต่งภายในอะไรต่างๆ นอกจากสร้างความสวยงามแล้วนะครับ ยังให้คุณสมบัติที่จะปกป้องรถยนต์อย่างมั่นใจ มีหลายยี่ห้อที่ตั้งเข้ามาในเมืองไทยที่เอาเข้ามาโดยไม่มีที่มาที่ไปไม่ได้ศึกษาค้นคว้าในเรื่องของสินค้าเนี่ยก็ล้มเหลว เป็นภาระให้กับผู้บริโภคอยู่เยอะพอสมควร ผมนั่งทำการบ้านตรงนี้มานาน ก่อนที่จะไปเป็นแบรนด์ Ameritech เนี่ยเราศึกษาเราติดตามเราทดสอบ เราค้นคว้าในเชิงวิทยาศาสตร์ หลักการการตลาดมากมายนับเป็นปีนะครับควบคู่ไปกับแบรนด์ที่เราทำ เราจึงค้นพบว่าสินค้าที่ดีที่สุดที่จะเหมาะสมกับการที่จะปกป้องรถยนต์ในเมืองไทย บรรยากาศอย่างเมืองไทยนั้นคืออะไร ผมจะเล่าให้ฟังในตอนต่อไปครับ สวัสดีครับ